ก่อนนะ
ครับ
ยอดดวงใจโอ้ยวันนี้เอาชนะรุ่นพี่เลยนะ
ครับผม
ฮะสบายใจไม่ชนะรุ่นพี่เลย
ก็ดีใจครับ
ถือว่าเขาเป็นทางผ่านเราด้วยนะใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้ร่างกายเป็นไงบ้าง
ก็ร่างกาย100%ครับผม
โอ้100%เลยวันนี้หมดไหมนี่
ไม่ครับ
ไม่หมดเดิน5 ยก
ครับผม
ไม่หมดแต่ยังช้าครับ
ยังช้าอยู่
คือจังหวะ
อ๋อ จังหวะไหนพี่
หน้าเร่งก็น่าจะเร่งแล้วครับผม
เห็นพี่แชมป์ตะโกนบอกว่าออกอาวุธออกอาวุธ
ออกครับ
แล้วตกลงออกอาวุธเหมือนที่พี่เขาแชมป์เขาบอกไหม
ก็
เต้น
ฮะ
<laughs> ยังไม่เท่าไหร่
เต้น แล้วไอ้ที่เต้นเพราะอะไรทำไมไม่ออกอาวุธอ่ะ หรือว่าเกงศักดิ์ศรีรุ่นพี่แบบ
ก็
ดูเชิงกันนะ
ถนอมน้ำใจหรือว่าถนอมน้ำใจพี่แบ็คเขาเปล่า
กลัวเหนื่อยกลัวเหนื่อยครับไม่กล้าออกผมออกนะกลัว
วันเหนื่อยครับผม
ฮะ
เหนื่อย
วันเหนื่อย
กลัวเหนื่อยกลัว
ใช่ไหม อ๋อก็เหนื่อยหรือว่าถนอมน้ำใจพี่เขา
ใช่
วันนี้กู้ชื่อค่ายนะครับผม <laughs> สจารุวรรณนะครับผม <laughs> กู้ชื่อหน่อยวันนี้นะครับผม
เออ แล้วโอเคไหมเนี่ยพอใจฟอร์มการชกของเราไหมวันนี้
ก็ยังไม่เท่าไหร่ครับ
เพราะอะไร
ก็ยังติดถอยครับ
อ๋อติดถอย
ช้าครับยังช้าช้าครับ
ช้าช้าช้าด้วยใช่ไหม
ครับ
กลับมายังนี่ ฟอร์มของยอดดวงใจกลับมายัง
ก็เริ่มมาแล้วครับ
เริ่มมาแล้วนะเออ
ชนะติดต่อกันกี่ไฟต์นะ
ก็ชนะมา3ไฟต์แล้วก็มาแพ้ไฟต์ล่าสุด
เพชรบัวเขียวที่ออมน้อย
สะดุดล่าสุด
ต่อยเวทใหญ่หน่อยตอนนั้น
สะดุดไฟล่าสุด
เสียเปรียบรูปร่างเยอะวันนั้น
เวทใหญ่
137 ครับ
ครับ
คาใจไหม
ก็ถ้า134 35
ไม่อย่าคาเลยครับ
อย่าคาเลย
ราคาเลย
ปล่อยผ่านก่อนปล่อยผ่านไปก่อน
ใหญ่ ใหญ่ครับใหญ่
เออ
ใหญ่เกินวันนั้น
อย่าคาเลยดีกว่า
เออ
บัวเขียว
เหรอ
ใหญ่
วันนี้เราอาวุธเราดิ
เตะเขาเจ็บเอง
นอกจากช้าเนี่ยแต่ว่าเราน่าจะได้เราคิดว่าเราได้ยกไหน
ก็ได้ยก3ครับเจ็บขาเขาเจ็บขา
อ๋อรู้เลยใช่ไหมรู้เลยว่าพี่เขาเจ็บขา
ครับผม
อ๋อก็โอเคเนาะวันนี้ก็ถือว่าทำได้ แต่ว่ายังไม่พอใจเท่าไหร่
ครับผม
ไม่พอใจลูกพี่นะครับผมไม่พอใจลูกพี่
ก็ เอา ได้ อาชีพไหมเนี่ย
ไม่น่าจะได้ครับ
นี่ครับ
โอ้ไม่ได้น่าจะได้เหรอ
จ่ายมนเดียว
เอาไม่เป็นไรอ่ะฝากขอบคุณใครบ้างเนี่ย
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ
อยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อุดรครับ
อยู่อุดรอายุเท่าไหร่แล้ว
19ครับ
อ๋ออายุน้อยนะเอาฝากพี่น้องชาวอุดรหน่อย
ก็ฝากติดตามผลงานผมตลอดไปนะครับผมจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
ครับผมพี่แชมป์ตกลงตอนนี้เริ่มกลับมายังฟอร์มเข่าเขาอะไร
ก็ฟอร์มเก่าอ่ะ
ครับ
เริ่มกลับมาถอยครับ
เหรอ
ต้องดุกว่านี้ครับคือจังห้วะฉายก็ต้องดุกว่านี้ครับ
โอ เออ
ครับครับไม่ต่อยให้มันถูกทรงครับ
อ๋อปกติเขา
ใช่ใช่ใช่แก้ไขกันไปครับ
ปกติเนี่ยเขาต้องยังไงฮะถึงจะถูกทรงเขา
ก็คือ ดูต้องดูอาการของคู่ต่อสู้ครับอาการเขายอมแล้วก็ต้องเราต้องฉายแล้วครับช่วงนี้ใช่
อ๋อ ต้องใช้ อ๋อตอนนี้ที่
ใช่ต้องฉายแล้ว
คือยังไม่มีวิญญาณเพชฌฆาต
ยังใช่ครับยังไม่ดุครับ
ยังไม่ดู
<laughs>
ยัง
คือ
ยังไม่ดุครับ
ตีแค่หลังหักกันนะ
หรือว่าอาจจะเก่งเก่งศักดิ์ศรีรุ่นพี่เขา
ไม่เก่งหรอกครับแต่ขี้เกียจออกอาวุธครับกลัวหมดครับ
ไม่เก่ง เอาพี่แชมป์ฝากแฟนมวยติดตามค่ายหน่อย
ครับผมฝากแฟนมวยติดตามค่ายมวยสจรุวันแล้วก็สจโต้งปาจีนแล้วก็สจเมืองตีด้วยครับ
ครับผม
ครับผมแพ้ชนะเป็นเกมกีฬาแต่ทุกๆไฟทำให้ดีที่สุดครับผม
เอาละครับผมยินดีด้วยนะ
ครับ ครับ
มาพี่ขอถ่าย